บิ๊กป้อมสั่งคลังหาทางเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการเป็นเดือนละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเริ่มเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยอยากจะให้เพิ่มเป็น ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพ ราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้ตามที่สั่งการมาหรือไม่ เพราะการเพิ่มวงเงินอุดหนุนจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมหาศาล ซึ่งอาจต้องใช้งบประมาณสนับสนุนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเป็นปีละกว่าแสนล้านบาท จากปัจจุบันที่มีการใช้งบประมาณเฉลี่ยปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ เนื่องจากการจัดทำบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้ นอกจากจะมีโจทย์ให้เพิ่มวงเงินสวัสดิการต่างๆแล้ว คาดว่าจำนวนผู้ได้รับสิทธิก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน จากปัจจุบันที่มี สิบสาม ล้านคนอาจเพิ่มเป็นเกือบ ยี่สิบ ล้านคนค่ะ อย่างไรก็ตามคลังกำลังพิจารณาปรับรูปแบบการให้สวัสดิการด้านอื่นให้สอดคล้องกับการใช้งานของประชาชนมากขึ้น เช่นหมวดสวัสดิการช่วยเหลือค่าเดินทางจะมีการใส่วงเงินให้สามารถเลือกขึ้นรถไฟฟ้า รถเมล์ รถไฟ หรือรถบขสได้เลย จะไม่แยกเป็นช่องวงเงินเป็นค่ารถไฟ ค่ารถบขสเหมือนแต่ก่อน เนื่องจากที่ผ่านมาได้เกิดความลักลั่นคนจนตามต่างจังหวัดไม่มีสิทธิใช้รถสาธารณะได้มากกับคนจนในกทมและปริมณฑล ทำให้เหลือวงเงินค่ารถไฟ รถบขสค้างไม่ได้ใช้จำนวนมากค่ะ ด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า คาดว่าจะได้รับรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถึงมือภายในสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์โดยเร็ว อาจจะภายในสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยรายชื่อใครผ่านการตรวจสอบก็จะได้รับและเริ่มใช้สิทธิตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ หากเห็นว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง คลังยังเปิดโอกาสให้มีสิทธิอุทธรณ์ได้ ซึ่งหากอุทธรณ์แล้วผ่านก็จะได้รับสิทธิย้อนหลังด้วยค่ะ แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ โดยต้องดูความเหมาะสมของงบประมาณจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์และความจำเป็นที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะ นอกจากนี้คลังกำลังพิจารณาแนวทางการถ่ายโอนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ได้รับสิทธิบัตรในปัจจุบันไปสู่การได้รับรอบใหม่ เพราะบัตรเดิมจะสิ้นสุดอายุในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบัตรใหม่จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่รูปแบบจะไม่มีการจัดทำเป็นบัตรสวัสดิการ แต่จะให้ใช้บัตรประชาชนแทนได้เลย จึงต้องมีการนำข้อมูลของผู้ได้รับสิทธิเดิมเข้าไปยังบัตรใหม่ด้วยค่ะ